สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีกันตอนเช้าๆมื้อนี้ก็พบเจอกับไนท์channel เนาะค่ะ ช่องไนท์channel คือเก่านะจ๊ะพาพี่น้องเผาป่าหน่อไม้ไผ่ป่าค่ะก็เจอเลยเด้อจ้ะพี่น้องกับหมานแล้วจะมาฮอดก็เจอเลยค่ะเลยสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะ นี่ค่ะหน่อบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องนี่นี่ นี่แล้วก็ นี่จ้ะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆนี่ค่ะพี่น้องนี่ สีเหลืองทองงามเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยหาไปนำกันนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวตัดเอาไม้พี่น้องเบิ่งกันเด้อจ้า บ่ได้ใส่ถุงมือ บ่ถนัดเลยตัวนี้ ได้ใส่เสียมพี่น้อง สามหน่อจากหมองนี้เดี๋ยวย่ายย่ายฟังค่ะ ในกอเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้องได้ไม่ย่ายฟังอีกก่อนจ้ะ ขออนุญาตใส่เสียมจ้า ก็ยังอยู่กอเดิมเด้อพี่น้องเด้อ อ้อมฝั่งมาฝั่งนี่จ้ะ อ้อมเข้ามาฝั่ง เบิ่งนอ สะใจ สะใจขนาดเลยพี่น้อง จะนอนใหญ่ๆจ้ะ ง่ายก็ซื้ออีกหนอหนึ่ง นี่หนอหนึ่งพี่น้อง โอ้โหสองหน่อเด้อพี่น้องนี่ ซ่อนกันเลยจ้ะ นี่จ้ะ อืม ลืมถุงมือพี่น้องเอ้ย หน่อใหญ่ๆสวยๆเลยจ้ะ พาพี่น้องมากอข้างๆกองเมื่อกี้เลยจ้ะ นี่ก็เห็นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่มันมืดเนาะจ้ะพี่น้องสิเห็นน้ำบ่บุจ้ะ มืดจ้ะ อยู่ในกอหน่อไม้มันสิมืดเด้อจ้ะพี่น้อง ช่องนี้ก็อย่าเฝ้าเบื่อเด้อจ้าสิพาพี่น้องหาหน่อไม้นำกันไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าเฮ็ดบ่มีให้หาแล้วเด้อจ้าช่วงนี้เฮ็ดนะจ้า สิพาพี่น้องลงไปในห้วย พี่น้อง สิลงไปได้บ่ ฮึบ โอ้ สูงชัน ข้างห้วยข้างโศกเด้อพี่น้อง มาเบิ่งด้วยสิมีบ่ แต่ห้อยคนก็เฮียคุดเถอะได้อพี่น้องเลย ขออนุญาตหาเบิ่งก่อนเนาะ พ่ออย่างแสนพี่น้องเบิ่งเด้อจ้า เห็นนอหนึ่งอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ แต่ไม่มีหม่องตั้งกล้องเดี๋ยวตัดแล้วจะให้เบิ่งเด้อจ้า มันแคบบ่มีหม่องตั้งกล้องเลยจ้ะ ต้องซับเผื่อไว้พี่น้องซื้อเผื่อมันอ่อนเกิน นอนนี่สิใส่ได้บ่นี่ น้อยไปบ่ นอนก็น้อยบ่เอาดอกจ้ะ เก่าพี่น้องนี่ เหลืองงามเถอะจ้ะ เดี๋ยวเด้อตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ผู้เดียวจ้ะโอ้ยถ่ายตัดแล้วจะให้เบิ่งเด้อจ้ะ ฉัน ได้บ่นี่ สงสาร แข็งไปก่อน บุญใหญ่ปันได้จ้ะ หมานแน่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปก่อน นี่เขามาอยู่กลางกอหน่อไม้พี่น้อง นี่ฝั่งนี้กับกอหน่อไม้นี่ ฝั่งนี้กับกอหน่อไม้เด้อจ้ะเขามาอยู่กลางกอหน่อไม้เด้อนี่พี่น้อง เห็นหน่อนี่ นี่แค่นั้น เอาทางไหน ขีดเด้อนี่ เอาทางไหนได้เออเดี๋ยวก่อนคิดหาวิธี เอาถุงมือออกมาวางไว้ข้างนอกกันลืม ไม่หน่อเดียว เอายากแค่นั้น ยังบ่ได้อยู่เด้อจ้ะนี่ ขาดนะ ติด อยู่กลางโก ย้อนแสงนิดนึง พาพี่น้องรอหวย หกหก ลงมาเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้ ไหลกอพูน สิออกบ่ออกแล้วจ้ะ หน่อไม้ไหลก่อน มันเคยออกเร็ว ถ้าออกแต่หัวปีแต่ปนี้ปีนี้ท่านได้มาเบิ่งปีนี้มันแรงจ้ะเดี๋ยวฉันไปเบิ่งน้ำกันที่กอหน่อไม้เนาะจ้ะ อย่างมาหอดกอหน่อไม้ไหลละพี่น้อง ไปเบิ่งคือสิบ่มีเด้อจ้ะ เพราะมันขาดมันแรงเด้อจ้ะพี่ บ่มีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไผ่ป่าก้อนนั่นแล้วก็ขึ้นเนาะจ้ะกลับบ้านเนาะจ้ะ พาพี่น้องเบิ่ง กอฝั่งนี่ โอ้น้ำเกาะ บ่มีไหมจ้ะ เดี๋ยวสิพาออกแล้ว สิพากลับบ้านแล้วพี่น้องบ่มีจ้ะ นี่หน่อไม้เลย เป็นไผ่ป่าใหญ่ไผ่ใหญ่ อยู่น้ำลอกข้างคลองจ้ะพี่น้อง ส่องก้อนนี้สักหน่อยดู เพื่อเห็น ทางหมดแดงก็ได้ ท่านมีลงมาเงียบๆมีห้อยคนเคลียร์เลย ไป กลับบ้านไปพ่อกันอยู่รถก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้องอย่างลัดมานี่ สิขึ้นได้บ่ผู้จะหกไปเลิกเลิกไม่โศกก็ได้ หอบอุปกรณ์หลายอย่าง เดี๋ยวนะ โอ้ย ฮึบ ตายตายตาย โอ้ โอ้ลูกสมุนกับผม โอ้รถจอดอยู่คุณจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่รถนะพี่น้องเนาะไปเบิ่งผลงานกันอยู่รถเนาะจ้ะ พาพี่น้องย่างข้างปลามันเพิ่นมาได้จ้ะนี่ เลาะปลามันเพิ่น หมู่เขาก็ทักมาบอกอยู่จ้ะว่า เจ้าบ่ไปหาเห็ดบ่ ไปแล้วมันบ่ค่อยได้พี่น้องก็เลยบ่ไปจ้ะเสียเวลา หาเห็ดอย่างอื่นดีกว่าจ้ะ เห็ดเพาะไหมคนก็หลายแต่เห็ดอย่างอื่นบ่ทันออกเด้อจ้ะบ้านหมู่ข่อยมันแล้งจ้ะ อยู่ทางสุโขทัยมันแล้งบ่ทันมีเห็ดคือทางอีสานจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่รถดีกว่าจ้ะ เอาฮอดรถเลยเด้อจ้าผลงาน ก็ได้ นี่ค่ะพี่น้อง ผลงานก็ได้สำนีจ้ะเจ้าหน่อยใหญ่ๆอยู่จ้ะพี่น้องได้หน่อไม้สองกอไหมจ้ะ ก็ได้อยู่ ได้หน่อไม้สองกอ เดี๋ยวก็ได้ผลงานมาฝากพี่น้องสำนีเลยเด้อจ้า ก็ขับฝากคลิป ฝากช่องไนท์channel ไว้ในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ